เขาป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเลยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายเลย จนเรียกว่าหมอเนี่ยบอกว่าคุณอยู่ได้อีกสักสามเดือนนะคุณ
ทำใจแล้วค่ะ
คงต้องทำใจแล้วนะเขามีโอกาสได้ไปกราบหลวงปู่เพิ่ม แล้วก็ได้มีโอกาสได้กินยารักษาโดยยาชนิดนั้นก็คือยาจินดามณี
อา ค่ะ
นะครับพอเขากินยาจินดามณีแล้วปุ๊บเนี่ย ความที่ว่าผลบุญที่เขาทำร่วมร่วมกันมาเนี่ยนะครับ มันทำให้เขาหายขาดเลยเขาก็เลยภาวนาขอบวชในสมัยที่หลวงปู่เพิ่มอยู่
พอรู้ว่าแม่ไม่สบาย ผมก็ทุกข์ใจไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยเอายาจินดามณีคือของหลวงปู่บุญนะพระอาจารย์สารท่านเมตตา ผมก็เลยให้แม่ทานไปเลย อธิษฐานแม่เขานับถือหลวงปู่บุญปู่เพิ่มโดยเป็นชีวิตเขาอยู่แล้ว สรุปว่าเป็นติดเชื้อแล้วก็มีเลือดออกมีอะไรประมาณนี้หมอนัดไปตรวจอีกครั้งหนึ่งไม่พบโรคทุกอย่างเลย